ก็โดยมากก็สี่มครับก็คือหนึ่งไม่ขับรถเร็ว ไม่ให้อาหารสัตว์ไม่ทิ้งขยะไม่ส่งเสียงดังนะครับในข้อห้ามอีกข้อก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าในเขตอุทยานนะครับหลักๆก็คือเรื่องนี้ครับแล้วก็รักษาระยะถ้าเจอช้างปั๊บเนี่ยพยายามรักษาระยะนะครับไม่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรระยะปลอดภัยต้องต้องมากกว่าห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ไม่ดับเครื่องยนต์นะครับถ้ากลางคืนไม่ปิดไฟไม่เปิดไฟกระพริบนะครับเพราะช้างขี้สงสัยถ้าเปิดไฟกระพริบปั๊บช้างจะเข้าไปหานะครับ